ทก็หนึ่งหกแปดสามนะคะพี่อ๋อง
ครับ
อืมพรุ่งนี้จะยังไงต่อดีคะ
ก็ ดูแล้ว ในในภาพรวมอะนะครับ ก็อาจจะเริ่มเป็น เป็นเป็นการย้อนกลับลงมากรอบล่างนะครับ เพราะว่า ถ้าแบบดูภาพใหญ่หน่อยเนี่ย
ค่ะ
เซ็ตเองมันก็ยังเป็นการแกว่งในกรอบอะเนาะเออกรอบล่าง พันหก กรอบบนพันเจ็ดอันนี้ขึ้นมาใกล้ใกล้พันเจ็ดละแล้วก็ ถ้าดู ปัจจัยข้างหน้าดูแล้วมันอาจจะ ไปในทางแบบเผชิญปัจจัยลบมากกว่าทั้ง เอ่อเรื่องของตัว นโยบายการเงินเฟดนะครับที่ก็ เป็นภาพของการเร่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็จะมีการทำ คิว ที ด้วยหรือว่า เอ่อเรื่องพวกต้นทุนพลังงานนะครับ
ค่ะ
ในระดับสูงเนี่ยก็อาจจะ ทำให้มันกระทบต่อเศรษฐกิจในไตรมาสหนึ่งเช่นเดียวกับ ตัว earning ของบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราอะนะครับ
ค่ะ
คิว หนึ่ง อาจจะ โดนผลกระทบ ก็เลยดูว่าตลาดมันอาจจะย้อนกลับลงมาแถวประมาณ
ค่ะ
กรอบล่าง พันหกร้อย อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ การฟื้นตัวก็จะมี อาจจะมีแบบ technical rebound บ้างบ้างพรุ่งนี้นะเออนะครับแต่ว่าดูแล้วแถวประมาณสัก หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็อาจยังเป็นกรอบบนที่จำกัดอยู่แล้วก็ ตอนนี้ข้างล่างเนี่ยจะมีหนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะครับที่ยังยังรับอยู่ ซึ่งถัดไปก็ถ้าหลุดก็ทีละสิบจุดที่บอกไปอ่ะหนึ่งหกหกศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สามศูนย์อย่างเงี้ยนะครับก็ ตลาดก็ดูแล้วยังยังมีดาวไซด์อยู่นะครับส่วน การซื้อนะครับก็ เป็นการอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการสะสมเน้นหุ้นที่แบบกระทบจำกัดนะครับจากพวกต้นทุนพลังงานที่บอกไปก็อย่างคอมเมิร์ซอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะเป็นพวกแบบ บี เจ ซี ซี พี โอ Home Pro นะครับหรือ โรงพยาบาลก็น่าจะเป็น ตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับในช่วงเนี้ยก็ ดูที่ผลการดำเนินงานฟื้นนะครับเด่นๆก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับอ่อนตัวก็ซื้อได้หรือว่าที่ได้ประโยชน์จากบอนด์ยิลด์ที่ดูแล้วก็มีโอกาสปรับขึ้น ก็จะเป็น บี แอล เอ นะครับส่วนถ้าแบบงบสวย คิว หนึ่ง ที่แบบเติบโตทั้ง Q on Q Year on Year นะครับเป็นไม่กี่บริษัทนะครับที่เป็นภาพของการเติบโตใน ในภาพนี้ก็ลองดู จี เอฟ พี ที นะครับที่ ดูแล้วราคาก็น่าจะ สะท้อนงบที่เด่นใน ไตรมาสที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นหุ้นต่างๆที่ที่ลองดูหรือแบงก์อ่อนตัวลงมาก็ เป็นโอกาสในการซื้อนะครับงบ คิว หนึ่ง ก็ ดูดีนะครับภาพผลการดำเนินงานฟื้นตัวต่อเนื่องได้ประโยชน์จากเรื่องของภาพการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับก็จะเป็นหุ้นต่างๆที่ได้บอกไปส่วน เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ ซีรีส์ M ก็เป็น short ก็ ถ้าใครมีแนะนำแบบปิดตรงนี้บ้างที่เหลือถือต่อนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมี trailing เนี่ยอยู่ที่สัก แถวหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับถ้าสูงกว่าปิดทั้งหมด
ค่ะ
แนวรับถัดไปมีประมาณเก้าเก้าห้า เก้าเก้าหก แล้วก็ถัดไปประมาณเก้าร้อยเก้าสิบจุดต้นๆนะครับจะเปิดใหม่ก็ยังเป็น short อยู่นะครับก็จุด cut เนี่ยจะเป็นอยู่ที่หนึ่งศูนย์สองหนึ่งก็ เปิดสัก หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสามขึ้นไปได้ครับผมก็เป็น short สำหรับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับเพื่อรอปิดตาม แนวรับที่บอกส่วนตัว ทองคำก็ยังเป็นแว่นซีอยู่ภาพยังยังแกว่งแคบอยู่ครับผมครับ
ค่ะอ๋อง โอเคอ่ะได้เลยค่ะขอบคุณคำแนะนำจากพี่อ๋องมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากคุณอ๋องเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะก็ยังคงมองกรอบเซตนะคะ